เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเอ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระอา เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา
ค่ะ ก็จบเพลงสระเออไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาอ่านคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อ่านตามคุณครูไปเลยนะคะ คำแรก เทอมต้น เพลิดเพลิน บัตรเชิญ ชมเชย เปิดเผย ส่งเสริม ใบเตย เผลอเรอ ชักกะเย่อ ชักกะเย่อ ละเมอ ละเมอ สรรเสริญ เหม่อมอง สม่ำเสมอ เพ้อเจ้อ เนยแข็ง มาตราเกิน ร่าเริง เปิดทาง นักเรียนสามารถอ่านซ้ำเปิดอ่านซ้ำได้นะคะ อันไหนที่นักเรียนฟังไม่ชัดนะคะ อ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะคะ งานที่1นะคะ หน้า 46 นะคะ เติมคำที่ใช้สระเออลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ ยกตัวอย่าง สม่ำเสมอ เหม่อมอง ละเมอนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ หาคำใช้สระเออที่มีตัวสะกดต่อไปนี้มาอย่างละ1คำ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มอสะกดนะคะ มอมาสะกดเช่น เติม ตอเออมอเติม ข้อ 1 งอนะคะ งองูสะกด เช่นคำว่าอะไรคะ เพิ่งนะคะ ต่อไปอันที่2ให้เรียนหาค่ะนอหนูสะกด ตัวที่3ยอยักษ์สะกดนะคะนอหนูสะกดเช่นคำว่าอะไรคะรูปภาพข้างล่างก็มีนะคะ หรือยอยักษ์สะกด คุณครูก็มี ใบให้เป็นรูปภาพอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนคิดไม่ออกนะคะ ต่อมาชิ้นงานที่2ค่ะให้เรียนเติมต้นดอกไม้รูปดอกไม้นะคะในช่องว่างหน้าข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะนักเรียนก็อ่านคำถามในแต่ละข้อนะคะนักเรียนก็อ่านคำถามในแต่ละข้อนะคะแล้วก็เลือกนะคะ คำตอบ ตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะคะมีทั้งหมด5ข้อค่ะ จบแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ